รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกแล้วนะคะทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แบบนี้ และวันนี้นะคะแหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปแซ่บกันที่ร้านอาหารอีสานต้นตำรับจากอุบลราชธานีเลยค่ะกับร้านที่มีชื่อว่าซาวนะคะเป็นที่ฮอตฮิตมากใครอยากทานเนี่ยต้องแบบบินไปอุบลหรือว่าสั่งมาจากอุบลนะคะตอนนี้นี่ก็คือไม่ต้องสั่งมาแล้วไม่ต้องไปไหนไกลเพราะว่ามาเปิดสาขาอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่เองพร้อมกับขนเมนูเด็ดแบบอัดแน่นอัดเต็มเมนูที่คุณเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ทานหรือเห็นที่ไหนมาก่อนเลยจากเมืองอีสานยกความแซ่บมาไว้ในใจกลางกรุงเทพเลยค่ะจะว้าวขนาดไหนตามแหวนเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้แหวนก็อยู่กับคุณอีฟณธิดาเจ้าของร้านซาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าคุณอีฟนี่เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านที่เปรี้ยวที่สุดในประเทศไทย
อ่ะ
คือเป็นคนที่เปรี้ยวมีความโอกุตูเป็นสาวแฟชั่นเป็นแบบ
ชอบแต่งตัวค่ะ
เออแบบว่ามีความเป็นศิลปินสูงมาก ให้คุณอีฟแนะนำตัวแล้วเล่าเรื่องราวของคุณอีฟเพราะจริงๆก่อนหน้าจะมาเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
ก็คือเคยทำงานดีไซน์เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์มาก่อนด้วย
เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ค่ะใช่ใช่ใช่ อาจารย์พิเศษด้วยก็สอนแฟชั่นเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อที่ไหนเอ่ย
ที่มศวค่ะพอกลับไปอยู่ที่บ้านก็แต่งตัวประหลาดประหลาดแบบนี้ตอนแรกคนก็ตกใจอยู่ค่ะแต่หลังๆเขาก็เริ่มชิน
นะ คือจริงๆแล้วเป็นคนอุบล
เป็นคนศรีสะเกษค่ะ
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษ
แต่เลือกไปอยู่อุบลเพราะว่ามันติดสนามบินจะได้มากรุงเทพได้ง่ายๆกับอาหารอุบลอร่อยมาก
อ่า อาหารอุบลอร่อยจริง ตอนนั้นมีแบรนด์ของตัวเองด้วยใช่ไหมเอ่ย
ทำแบรนด์ส่งออกด้วยค่ะพอกลับไปอยู่บ้านต้องแบบเหมือนต้องพับทุกอย่างที่เป็นของตัวเองก็ไปลุย ขายรถแทรกเตอร์ที่บ้าน
ฮะชีวิตนี่คือมันมากเลยนะ
งงไหม
งงมาก ไม่แล้วคือเราก็อยู่แฟชั่นของเราดีกลับไปขายแทรกเตอร์ทำไม
ก็ ใช่ คือคือมันไม่สามารถแฟชั่นไปอยู่ที่อุบลหรือศรีสะเกษได้
ไม่แล้วเราก็ให้พ่อแม่ก็ดำเนินของเขาไปแล้วเราก็ทำ
พ่อเปล่าพ่อแม่เป็นข้าราชการค่ะพ่อแม่เป็นคุณครูเฉยๆเลย
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจกลับไปอะตอนนั้น
ก็สอนที่โรงเรียน แม่อยากคือเป็นคนเดียวที่ออกจากบ้านมาตั้งแต่ปตรีแล้วไม่ได้กลับไปอีกเลยไม่ค่อยกลับบ้าน
อ่า
แม่เขาก็ขอให้แบบเออกลับบ้านมาอยู่แบบกินข้าวเป็นเพื่อนแม่หน่อยอ่ะกลับมาได้แต่พอกลับเราก็ต้องมาดูว่าแบบจะทำมาหากินอะไรที่จะดำเนินชีวิตได้อะไรเงี้ย
อ่
พอดีคุณพ่อก็แนะนำว่าแบบเนี่ยรถเกี่ยวข้าวอะรายได้ดีนะ มันยังไม่มีใครเอามาขาย พอดีเพื่อนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษด้วยตอนนั้น เขาก็เป็นผู้ผลิตเลย เขาก็ยังมาเปิดตลาดที่อุบล เราก็อยากได้ของไปขายอยู่แล้ว
ไม่แล้วตอนนั้นเราต้องทิ้งเรื่องแฟชั่นไปเลยมันแบบเรามีแบรนด์ข่องตัวเองตอนนั้นแบรนด์ชื่ออะไรเอ่ย
ใช ใช่ ชื่อพลศักดิ์ค่ะแบรนด์นามสกุลตัวเองเลย
พรศักดิ์ อ๋อแล้วก็คือขายในทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ไม่ได้ขายที่ไทยเลยค่ะ มีแต่ที่งานแฟร์ขายงานแฟร์อย่างเดียวเลยใช่ก็มี
อ๋อขายต่างประเทศอย่างเดียวก็คือ export พอมาอยู่กับแท็กเตอร์ตอนตอนนั้นแล้วทำอยู่ได้นานไหม
agent ก็ทำมาประมาณห้าหกปีแล้วก็แต่ระหว่างนั้นมันก็รู้แล้วว่าไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองแบบอยากทำจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดก็คิดไปเรื่อยคิดไม่ออกจนได้ไปทำโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับแบบของ
อ๋อ
โอท็อป แต่เขาคัดเลือกผู้ประกอบการไปเมืองนอกแล้วเขาให้เราไปเป็นกรรมการ
ค่ะ
เราก็เลยได้เห็นแบบหู้
อ๋อ
งานชาวบ้านเก่งๆเยอะมากในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีประโยชน์แล้วได้กลับไปสอนในสิ่งที่ตัวเองชอบก็เลยตั้งแบรนด์นี้มาชื่อฟาวอีสานก็ทำเก็บงานชาวบ้านมาเรื่อยๆพอ
คือเก็บมาแล้วเอางานชาวบ้านมาขาย
เราออกแบบ เราออกแบบไปแล้วก็ให้ชาวบ้านใช้
อ๋อ
skill เขาเหมือนเหมือน collab กันพอแบบได้เจอของดีในอีสานแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากทำแบรนด์ที่มีอาหารมีงาน
อืม
craft มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นซาวเกิดขึ้นด้วยกับตอนที่แบบเจอโควิดด้วย
อ๋อ
product น่าจะขายยาก
อ๋อ
น้องในทีมก็แบบงั้นเรามาทำ part อาหารกันก่อนเลยไหม ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นซาว
อืม
ด้วยความที่แม่นมยายจุยเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมาก
แม่นมของคุณอีฟ
ของอีฟชายอะทำข้าวอร่อยอยู่แล้วแล้วเราก็ติดรสมือเขาเราก็รู้สึกว่างั้นเราแกะสูตรจากคนที่ใกล้ตัวเราดีกว่าก็ให้น้องจากทีมดีไซเนอร์ที่อยู่กันเป็นสิบคนน่ะก็นอกจากที่นั่งออกแบบลายผ้ากันก็เปลี่ยนมาเป็นมานั่งแกะสูตรอาหารเราจากยายใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแปลว่าก็คือพอช่วงโควิดมาก็เลยมาเน้นกับร้านซาว
ใช่ใช่
ตอน
พอตอนโควิดแล้วมันบูมตอนที่คนสั่ง
ใช่
ไปกินเยอะมากจนเราก็รู้สึกว่าโอ้
คือแบบตอนนั้นเริ่มมันก็คือขายออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะแบบปากต่อปากหรือยังไง
มีใช่ค่ะมีร้านแล้วก็งงเหมือนกันว่าอยู่
อ๋อมีร้านอยู่ที่อุบลด้วยอ๋อ
มีร้านอยู่บนก็เป็นอยู่ข้างๆกับฟาวอีสานนั่นแหละค่ะ
อ๋อติดกันแล้วคนก็ไปทานแล้วชอบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ ไม่รู้เกิดจาก งงเหมือนกันว่าเหมือนมีอินฟลูเอนเซอร์สักอาหารสักคนมาเจอมั้งคะแล้วเขาก็สั่งไปกินคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครจนที่บูมมากๆก็คือพี่เมย์
อ๋อ
After You
อ้านางเมย์
กินแล้วพี่เมย์โพสต์โหแล้วคือไม่ได้นอนเลยค่ะคือแบบ
อ๋อ แบบ
แพ็คของกันแบบตาเหลือก
ก็คือตอนนั้นแบบมันฮิตมากช่วงโควิดร้านซาวนี่คือดังมากแล้วคือตอนนั้นคนโหยหาแบบคืออาหารในกรุงเทพก็คือสั่งมากินทุกร้านแล้วอ่ยากจะกินอะไรที่แบบรสชาติแบบ
ใช
exotic หน่อยอะไรแบบนี้แล้วภาพมันถ่ายแล้วหูมันถ่ายมันน่ากินมากแบบน่ากินสุดๆก็เลยบูมเลยก็เลยเริ่มมาดังในกรุงเทพแล้วทำไมถึงได้มาเริ่มเปิดร้านได้คะ
ก็พอออเดอร์กรุงเทพมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่างั้นลองมาดูที่ที่กรุงเทพไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าลูกค้าจริงๆเราอยู่กรุงเทพเนาะ
อืม ก็คือออกเป็นลูกค้ากรุงเทพส่วนใหญ่
ใช่ลูกค้ากรุงเทพก็ส่วนใหญ่
ที่แบบเหมือนกับสั่งมา จากที่อุบล
ใช่เป็นแบบกรุงเทพคือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เหรอ
local แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เราอยู่ได้จากลูกค้าที่กรุงเทพเราก็เลยแบบพอโควิดกำลังจะหมดเข้าปีที่สามเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นลองมาดูที่ดีกว่าหรือให้คนได้รู้จัก ingredient ที่อุบลหรืออีสานมากขึ้นมันไม่ใช่แค่แบบมีแค่ส้มตำเรากินอาหารหลากหลายมากกว่านั้นอะไรเงี้ยจะทำยังไงให้คนเข้าใจวัฒนธรรมการกินของคนอีสานมากกว่าที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออยากืให้คนได้เห็นเยอะขึ้นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ ม
เรื่องราวที่น่าสนใจของร้านซาวเอกมัยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรให้เราได้ว้าวกันอีกบ้าง และแต่ละเมนูของร้านจะเด็ดขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ครีมกันแดดมิสทีน ฟิลน้ำนม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก บางเบาสบายผิว
แล้วร้านซาวนี่คือชื่อมันมันมาจากไหนคะ
ซาวจริงๆ
ซาวข้าว
แปลได้หลายอย่างใช่ซาวข้าวข้าวปุ้นซาวขนมจีน
อ่า
ซาวแบบซาวหาของ
อ่า
ควานหาของ จริงๆที่เราชอบก็คือเวลาที่เราบอกยายว่าแบบยายหิวข้าวเฮ็ดข้าวกินแน่หิวแล้วอย่างเงี้ยยายก็จะแบบเออเดี๋ยวแม่ไปเศร้าเบิ่งก่อนว่ามีหยังเฮ็ดให้กินบอเหมือนต้องไปหาของเหรอวะ
อืม อ่า
ตอนนี้มันมีอะไรในครัวที่จะทำอะไรกินได้บ้างก็เลยเอาคำว่าซาวมาใช้เราใช้ซาวที่หมายถึงการหาของเราเหมือนคัดของมาทำ
อืม อ
อาหารให้คนกินเหมือนได้กินของ seasonal ด้วยนะแล้วก็ซาวในที่นี้ก็แบบเป็นซาวแบบเป็น
ืม
music เนี้ยก็ได้ก็
เมซาเอามาได้หลายความหมาย
ใช่เราก็เออเราก็อยากทำเรื่องดนตรีด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออหลายๆความหมายดี
อ๋อ แล้วตอนที่มาเปิดเนี่ยคอนเซปต์ของร้านนี้คือเป็นยังไงเอ่ย
ก็คอนเซปต์เดิมเลยค่ะมันอยู่ที่อุบลเลยโต๊ะเก้าอี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากอุบลหมดเลย
นี่ขนมาจากอุบลเลยเหรอคือทุกอย่างคืออารมณ์เหมือนเรานั่งทานอยู่ในอุบลแต่จริงๆคือเอกมัย
ใช่ โต๊ะเก้าอี้ก็เหมือนที่อุบลใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่ภาพเดิมที่พูดถึงอาหารอีสานอะไรเงี้ย
อ่า
มันเป็นเราเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกันเราแบบเป็นร้านอาหารสวยๆเท่ๆเหมือน
เออเท
ร้านญี่ปุ่น่ได้เหมือนอิตาเลียนได้มันไม่ใช่แบบแค่เพิงแล้วอะไรเงี้ยคือเราอยากให้คืนแบบเปลี่ยนความรู้สึกเกี่ยวกับแบบอาหารอีสานที่มันไม่แบบมันจะต้องแบบอยู่แค่ข้างทางหรือ
ๆอ ม แต่อันนี้ก็คือเก๋นะแบบว่าคือเราจะรู้สึกถึงความว่าแบบความอีสานว่าโต๊ะเต๊ะอะไรคือ
ใช้ไม้
feel เราเหมือนนั่งทานอยู่แบบในเพิงที่อุบลน่ะแต่มองไปบรรยากาศรอบข้างให้มันมีความ
อยู่บ้าน
modern มันมีความแบบ Nordic design นิดนึงมันแบบมีบูธดีเจมีแบบ
อืม ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบความผสมผสานที่ลงตัวแต่มันก็ยังได้ความแบบ authentic อะของความเป็นแบบอีสานดั้งเดิมจริงๆโอ้โหใช่เลยแล้วหันแบบฉันอยู่ในแบบบรรยากาศแบบนี้แต่พอเห็นแค่โต๊ะกับอาหารนะเหมือนอยู่อุบลจริงๆนะ
เจอปลาเจอแจ่ววางเข้าไป ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วรสชาติอาหารก็คือแบบได้มากเลยนะคะแล้วคือโซนในร้านที่มีการแบ่งโซนยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆก็จะมีทั้งหมดสามโซนโซนนี้จะเป็นแบบ อันแรกแล้วก็ขยับมาเป็นกลางบ้านแล้วก็ข้างหลังมันค่อนข้างยาวก็จะมีห้อง private ด้วยค่ะ
อื มแล้วเห็นแบบมีบูธดีจงดีเจอันนี้คือเป็น prop หรือเปิดจริงเอ่ย
เปิดจริงเปิดจริงค่ะแต่ก็แล้วแต่ดีเจว่างดีเจก็
อ๋อ
artist
artist แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ว่าจะอยากเปิดเมื่อไหร่
ก็ เดี๋ยวเราจะก็พยายามทำให้แบบมีตลอดแต่ตอนนี้ก็เพิ่งแบบเหมือนเราลองเราลองทดลองก่อนหน้านั้นเหมือนเอาหมอแคน
อุ้ยเลิศอะ
มาเพิ่งจัดไปแล้วก็ล่าสุดก็เป็น
อ๋อ
วงอีสานฟิวชั่นมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
คือเรารู้สึกเราก็จะหย่อนไปเดือนละครั้งเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูคือเราก็แบบไม่ใช่สายอีเวนท์ที่จะแบบจัดคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็แบบอะลองดูว่ามันจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วร้านนี้คือเปิดมากี่ปีแล้วนะคะตอนนี้
ซาวเปิดมาสี่ปีละจากอุบลเนาะแต่นี้ปีหนึ่ง
อ๋ออุบล ปีหนึ่งอ่าคือเปิดที่อุบลสี่ปีแต่ที่สาขากรุงเทพเนี่ยหนึ่งปี
ใช่ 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 หนึ่งปีค่ะหนึ่งปี
แล้วเห็นบอกว่ามีอีกร้านหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
คือร้าน
ซาวล่า
ซาวลาบอันนั้นเปิดร้านยังเอ่ย
ซาวล่าเปิดได้ประมาณหกเดือนค่ะ
อ๋อทำไมถึงแตกไปเป็นอีกร้านหนึ่งอะคะ
คือ อย่างซาวเอกมัยเนี่ยจะเป็นเหมือนอาหารพื้นบ้านเป็นยายจุยทำอาหารคุณแม่
อืม ยายจุย
ทำให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านแต่ที่อีสานเนี่ย
อ่า
มันมี culture หนึ่งก็คือถ้ากินลาบกินก้อย กินแจ่วฮ้อนเนี่ยเราจะกินตอนเรา celebrate มันจะเป็น festive food
อ๋อเหรอ
ใช้แล้วเป็นผู้ชายทำ
อ๋อ
ผู้ชายเป็นคนล้มวัวผู้ชายเป็นคนหั่น
อ๋อ
เนื้อหั่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ผู้หญิงยายจุยก็ไม่สามารถทำอาหารร้านนั้นได้ที่นั่นก็จะเป็นเด็กผู้ชาย
แล้วคือทีมก็คือยกมาจากอุบล
ก็มาจากอีสานหลายๆจังหวัดอุบลยโสศรีสะเกษ
พนักงานที่นี่นะคะแบบว่าก็เน้นอีสานมันดูแล้วเข้าใจเนาะไม่ต้องฝืนไม่ต้องมาศึกษาเพิ่ม
เห็นแล้วรู้เลยว่าคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆเมนูอีฟก็มาจาก มาจากพนักงานด้วย brainstorm กันที่บ้านเธอกินอะไรเอามาแข่งกันใช
อ๋อ มันเหมือนมาอยู่ในสาย่เลือดเขาอะ
ใช่ด้วยความที่แบบ ในเมื่อเราจะทำอีสานให้มันแบบ แข็งแรงคนก็ต้องแข็งแรงด้วย
จริง
เราก็มองว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนโรงเรียนอันเนี้ยเวลาคนถามว่าทำอะไรอยู่แล้วบอกเราสร้างโรงเรียนอีสานสกูล
อืม วิเลิศอะ
ในครัวก็สอนไม่จำเป็นต้องทำอาหารเป็นนะคะมาเลยเดี๋ยวสอนให้ไม่มี
อ๋อเหรอ ถ้ามีใจอยากจะทำอาหารและพื้นฐานเป็นคนอีสานเชิญร้านซาว
ใช่ใช่ เชิญ
อย่างที่ร้านมีไฮไลท์อะไรที่โดดเด่นที่แบบทำให้ซาวแล้วแตกต่างจากร้านอาหารอีสานอื่นๆบ้างคะ
คิดว่าเป็นเรื่องดีไซน์ที่ใส่ใจเรื่องหน้าตาเราคิดว่าซาวที่มันแข็งแรงได้ก็คือยึดมั่นถือมั่นเรื่องรสชาติที่แบบฉันกินแบบไหนที่บ้านฉันกินแบบนั้นฉันไม่คอมโพรไมซ์
ฉันไม่มีการปรับฉันไม่มีการปรับไปเข้ารสเมืองกรุงฉันจะเอารสดั้งเดิมแบบนี้
ไม่เลย ไม่เลย เพราะแบบคิดถึงรสเนี้ยถ้ามาอยู่กรุงเทพอยากกินรสนี้ต้องได้กินรสนี้
แล้วเรื่องของเมนูบ้างล่ะคะเรื่อง
เมนูก็
เมนูหมายถึงความพิเศษของแต่ละเมนูอะไรแบบนี้
จริงๆพอมันพอเราเล่นเรื่องใช้ของ seasonal มันก็เลยสนุกเพราะมันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลที่เราหาได้ช่วงนี้มีเห็ดเราก็ใช้เห็ดช่วงนี้หน่อไม้ออกเราก็หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมีเมนูอะไรที่แบบมาที่นี่แล้วต้องทาน
ปลายอนย่างนี่คือต้องทานเลยเพราะว่ามันไม่มีมันไม่ค่อยมีคนทำขายอ่ะเออแล้วก็
อ๋อไม่เคยได้ยินด้วยปลายอน
ใช่ค่ะ
จะได้ปลาคังปลาแบบอะไรอย่างเงี้ยอืม
คนใช่ใช่ใช่คนก็จะแบบอีเวนต์คนอีสานเองก็บางบ้านก็ยังไม่เคยได้กินเลยลูกค้าที่นี่มามันไม่ใช่ปลาที่แบบวางขายแล้วจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะมีแค่บางพื้นที่
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเช่นลูกค้าที่มุกดาหารก็บอกอร่อยนะแต่ไม่เคยคิดจะกินเลยอ่ะเพราะปกติอ่ะเอามาย่างให้แมวกินอะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบ
ว้าย เสียของมากค่ะ
มันมีน้อยแบบมันไม่รู้ว่าแบบเราเอามากินแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้เออไม่เคยคิดจะกินเลยแกบอกเงี้ย
เออ ให้แมวกินแมวมีบุญมากนะพูดเลยปลายอน
เออใช่ใช่ กลายเป็นแบบตัวที่แบบ
best seller
best seller ในกรุงเทพเลย
แล้วแน่นอนดิฉันเชื่อว่าปลาร้าที่นี่จะต้องเด็ดมากแน่ๆมีแบบว่าความพิเศษยังไงบ้างเอ่ยปลาร้าของที่นี่มันเป็นแบบตัวอูมามิของอาหารอีสานอะ
แน่นอน ถ้าให้เลือกอาหารอย่างเดียวบนโลกนี้จะต้องเลือกก็เลือกส้มตำแล้วก็สรรหาแต่ปลาร้ากินทั้งอีสานเนี่ยกินมาแบบจนแบบรู้ว่าแบบใครทำปลาร้าอร่อย
อืม จริงดิ
แล้วก็ช่วยทำปลาร้าแบบนี้หน่อยโดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะทำแค่ปลาหมักแบบนี้แบบนี้อ่ะ
อ่า
ก็สองปีหนูมาเอาก็เหมาหมด
อ๋อ
ทั้งล็อตก็ปรุงต้มจนกลิ่นตัวเองเป็นกลิ่นปลาร้า
ชอบตรงเนี้ย
จนแม่แบบพอได้แล้วเป็นบ้าเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอ
ก็ชอบมากก็คือปลาร้าเป็นปลาร้าที่แบบคิดเองต้มเองแล้วก็ไปขอความรู้จากหลายๆคนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ แต่จะพูดมาขนาดนี้อยากลองแล้วว่าคุณอีฟค่ะจัดมาเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ จัดให้ได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าตามแหวนมาชิมกันเลยดีกว่า ว่าแต่ละเมนูจะนัวจะแซ่บขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ Better Living Better Life บริการผ้าม่านสั่งตัดพัสยา Curtain Center อรรถรสคงรสต้นตำรับ และวันนี้รายการว้าวแหวนก็มีกิจกรรมดีๆที่คออาร์ตห้ามพลาด กับงานแถลงข่าวภาพยนตร์ The Spirits of Maritime Crossing Film หรือวิญญาณข้ามมหาสมุทรที่ Bangkok Art Biennale Foundation ร่วมกับบริษัทไทย Beverage จำกัดมหาชน ที่จัดสร้างขึ้นเนื่องในวาระพิเศษที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเวนิสตะวันออก หรือบางกอก และเวนิสตะวันตกที่มีมายาวนานนำแสดงโดยศิลปินชื่อดังระดับโลก อย่างมารีนา อับราโมวิช โดยมีศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปษยานนท์ประธานอำนวยการ และผู้อำนวยการศิลป์บางกอกอาร์ตเบเนเล่รวมด้วยศิลปิน อย่างคุณพิเชษฐ์กลั่นชื่น คุณวสันต์สิทธิเขต และคุณฉัตรชัยสุบรรณผู้กำกับหนัง ร่วมแถลงข่าวณห้องออดิทอเรียม อาคารไทยเบฟควอเตอร์ค่ะ ร่วมสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ผ่านภาพยนตร์ The Spirits of Maritime Crossing Film หรือวิญญาณข้ามมหาสมุทรได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ เซนต์มอริส Art Film Festival ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook และ Instagram บี เค เค Art Biennale ค่ะ
มาแล้วค่ะ ดูรู้เลยว่าคลักแน่ๆคลักแน่ๆให้แนะนำแต่ละเมนูหน่อยเลยดีกว่าคือแบบที่เห็นแล้วแบบเข้าตาอันแรกเลยคือ
แกงเห็ดเผาะค่ะ
เห็ดเผาะหากินยากมากเลยนะคือมันเป็นเป็น
ใช่
seasonal ด้วยหรือเปล่า
เป็น seasonal ค่ะก็จะมีแค่ช่วงนี้แป๊บเดียวอีกจะหมดแล้วค่ะนิดเดียวก็จะหมดแหละใช่ค่ะก็ต้องรอปีหน้าเลย
คือจะมีแค่ช่วงนี้อ๋อ จริงเหรอ ต้องประมาณประมาณ มันจะมีช่วงเดือนไหนอะธรรมดาเห็ดเผาะ
ปีหน้า เดือน มิถุนากรกฎาช่วงเนี้ยแหละค่ะกลางปีใช่ใช่
แค่นี้เลย แค่สองเดือนนี้เลย
สม
ถ้ามาทานที่ร้านนี้ทานได้ถึงช่วงไหนเอ่ย
ที่จะหมดแล้วค่ะเลยน่าจะหม้อสุดท้ายแล้วรอบเนี้ย
จะหมดแล้วเหรอ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
งั้นคุณผู้ชมก็อาจจะอดกิน
รีบ รอปีหน้าค่ะ
ต้องรอปีหน้านะคะให้แนะนำเมนูต่อไปเลย
อันนี้เป็นส้มตำปูนาดองซึ่งปูนาของที่ร้านก็ดองเองนี่ปลายอนปลาแม่น้ำมูลค่ะปลายอนย่างเกลือ ก็คือแบบกินแล้วแบบเนื้อนุ่มเขา เขาจะมีมันไขมันอร่อยมาก
เป็นปลาที่มาจากแม่น้ำมูล
ใช่แม่น้ำมูลที่อุบลเขา ingredient ทั้งหมดเราเอามาจากที่อีสานเมนูต่อไปเป็นป่นปูนาค่ะอันนี้เราก็ปูนาแบบล้างให้สะอาดแล้วก็คัดตัวแบบมีมัน
นี่คือ อ่า
เอามาทำเป็นป่นเราเอาไปย่างแล้วก็มาตำใส่กับผักชีลาว
อ่าก็คือจะเป็นตรงนี้
กับเครื่องเครื่องหอมต่างๆใช่
แล้วก็กินคู่กับ
กินคู่กับผักสดหรือถ้าอยากได้ความ crispy จากปูนาเพิ่มเราย่างปูนามาให้อีกไม้หนึ่งก็แกะแล้วก็กินตัวคุยกินกันกับแจ่วไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว สด
อันนี้เป็นเมนูแบบตัว signature ที่แบบเหมือนเป็นเมนูแจ้งเกิดร้านซาวเลยค่ะตำไอตัวแตงโมปลาร้าหอมนี้อะไรเงี้ย
แตงโมปลาร้าหอม
ใช่ก็เป็นแตงโมเย็นๆราดกับน้ำปลาร้าแต่เมนูนี้คือได้กินตอนเด็กๆก็คือ ยายจะทำให้กินก็คือตัดแตงโมครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบ scoop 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 แต่ให้กินแบบสีแดงก่อนแล้วมันจะเหลือแค่ตรงเปลือกก็ขูดเปลือกแล้วก็เขาก็จะราดแบบข้าวคั่วพริกป่น
ว้าว อ่า
แล้วก็ราดน้ำปลาร้านิดนึงบีบมะนาวอะไรอย่างเงี้ยให้กินมันก็เย็นสดชื่นดีเราก็ตอนเปิดละใช่เปิดร้านก็เลยคิดว่าเออเมนูนี้น่าจะมาแล้วจะดีไซน์ใหม่เป็นแบบเหมือนแบบ
สดชื่นรสแซ่บเนาะ อ่า
honey toast อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราดใช่แล้วก็ราดแล้วจิ้มกินง่าย
เป็น honey toast honey toast ปลาร้าเออเออไอเดียเลิศนะแล้วก็กินง่ายด้วย
ๆใช่ ต่อไปเป็นอันเนี้ยก้อยแม่เป้งค่ะก็เป็นแบบมันจะเป็นแบบรสเปรี้ยวหอมเครื่องเทศหอมเครื่องหอมต่างๆก็คือรสเปรี้ยวนี่มาจากตัวแม่เป้งเลยแม่เป้งก็คือนางพญามดเอ่อ
โอ
รู้จัก
้
ไข่มดแดงใช่ไหมคะอันนี้คือตัวแม่ที่ออกไข่มดแดง
รู้จักค่ะ นี่คือแม่ของไข่มดแดงฉันกินแม่มาแล้วตอนนี้โอ
ใช่ไข่ที่ออกไข่ออกมาใช่ก็กินทั้งฝูงเลยค่ะ
้ กิน <laughs> ว่าแล้วขออนุญาตชิมเลยแล้วกันเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะเห็นไหมคะเห็นนางพญานางพญามด
มาทั้งปีกเลยค่ะ
มาทั้งปีกเลยชิมชิมชิม
คือเมนูนี้ทำง่ายแค่เอาแม่เป้งมาคั่วแล้วก็ใส่พวก
อืม อืมอร่อย
ตะคงตะไคร้เครื่องหอมเยอะลงไปจบอร่อยเลย
มันจะมี มันจะมีกลิ่นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะไม่รู้สึกว่า
กลิ่นมด
กลิ่นมดเออมันคือกลิ่นมด
<laughs>
เหมือนเราได้กลิ่นมดแต่แต่มันกลิ่นมดแบบอโรมานิดนึง
กินกับไวน์อร่อยมากนะ
อืมรสอันนี้เป็นเครื่องเคียงที่ดีรสชาติจัดจ้านสะใจมาก มาเมนูต่อไปอันนี้ฉันอยากกินมากแกงเห็ดถอบนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมของโปรด อือหือ เห็ดหอบนี่มัน the best จริงๆอะใส่กับเครื่องรสชาติที่นี่จัดจ้านมากนะคุณผู้ชม
แค่แบบเน้นของสดเลยว่ามันทุกอย่างแบบมันออกมา
คือ ingredient วัตถุดิบจะสดกลิ่นมันเลยจะหอมมันจะแบบรสชาติจัดจ้านแล้วกลิ่นมันจะหอมกับปกติที่เคยได้ทานอาหารอีสานที่อื่นๆนะคะอือหือไอหอบดี
ใช่ ingredient ใช่
อืม อืมอร่อย
ใช่
เนื้อปลาดีมาก เฮ้ยไม่เคยกินปลานี้เลยอ่ะ
คือปลาที่ปลาแม่น้ำส่วนมากคนก็จะขายปลาปลาคัง
อืม เออปลาคังเห็นบ่อย
ปลาเนื้ออ่อน
อืม
อันนี้ในตระกูลเดียวกับปลาเนื้ออ่อนแต่ว่ามันจะตัวเล็กกว่า
เฮ้ยแต่เราว่ารสชาติมันอร่อยกว่าปลาเนื้ออ่อนอะรสชาติเหมือนไปกินโอมากาเสะแล้วแบบกินปลาเนื้อดีๆอย่างนั้นอะโอ้
ชอบกินปลานิล ใช่ คนญี่ปุ่นชอบมากค่ะ
สามารถเอามาแปะแบบนิกิริ เป็นนิกิแบบเนื้อปลามันแบบมันเทพขนาดนั้นนะคุณผู้ชมโหแล้วบีบกับมะนาวตายอะตาย
คนก็จะตอนแรกก็จะแบบเอ๊ะมันเข้ากันไหมแตงโมกับปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยมันสดชื่นมาก
อืม โคตรอร่อยเลยหน้าตาไม่ได้ดูตื่นเต้นมากนะแบบมันลงตัวกันมากอะแล้วอากาศแบบเมืองไทยได้กินนี่คือแบบกรี๊ดอร่อยมากแล้วแบบปลาร้าหอมแบบ
อืม
ปลาร้าที่นี่มันมันมีความพิเศษยังไงทำไมมันไม่คาวเลยนะ
ทำใช่ทำปลาร้าเองค่ะ
อืม
ใช้ปลาร้าแบบสองปีขึ้นไปหรือปีครึ่งถึงสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยมาก
อูมามิมันก็จะออกมาตามกาลเวลา
อูมามิมากแล้วแล้วแตงโมมีคัดพิเศษไหมเอ่ย
อืม ก็จะให้แบบ จะมีคนคัดของให้อยู่ที่อุบล
คือแตงโมก็คือแบบบางทีกินแตงโมจืดมันก็ไม่ได้อันนี้มันฉ่ำแล้วมันแบบหวานแล้วมันก็มีแบบปลาร้าที่แบบรสชาติแบบไม่คาวนัวๆกำลังดีใส่ข้าวคั่วใส่ผักชีใส่อะไรเข้าไปอีกนิดนึงแบบรสอืม อืม อืมอร่อย
เนี่ยน้ำปลาร้าลองดู คนละอัน
อืม
คือเหมือนคนละรสแต่จริงๆแล้วมันคือน้ำปลาร้าอันเดียวกันตลกดีมั้ง
อืม อันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอเนี่ยอันนี้มันจะแบบเหมือนรสชาติมันจะซอฟต์กว่า
พอมันเจอผลไม้มันเจอน้ำผลไม้แล้วมันก็เลยแบบ
อื
ดูเบา
ม มันดูเบา
ใช่
อันนี้มันจะแบบปลาร้าเลยแต่มันอร่อยนะมันแบบรสชาติจัดจ้านแบบปลาร้า
ใช่ ขึ้นสวรรค์ไปเลย
จริง
เจอกลิ่นปูนาดองที่นี่
ปูนาดอมนี่คือคัดพิเศษเหมือนกัน
จะคัดตัวที่แบบตัวเล็กก็เอาออกตัวก็จะเป็นไซส์กลางที่เอามาดอง
อืม แต่บอกเลยนะอาหารที่นี่เผ็ดทุกอย่างเผ็ดแบบขนาดแบบคนกินเผ็ดแต่กินแล้วยังแบบรู้สึกถึงความเผ็ดร้อน
อันนี้เป็นเผ็ดปกติ
เนี่ยอืม
ของที่ร้านสามารถสั่งเผ็ดน้อยได้ค่ะซื้อตามแบบเผ็ดปกติ
อืม อืม คือของอีสานมันต้องเผ็ด
ลองกินแล้วสะใจ
ใช่แต่ว่าเขาสามารถบอกได้ว่าเอาเผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ได้เลย วิธีแกะปูนะคะก็เอากระปิ้งนี้ออก
อืม
ส่วนที่กินก็คือตรงตัวนี้
อ๋อ
เอาตรงปลายนี้ออกแล้วกินแค่ตรงตัวขาก็คือถ้าไม่เซียนไม่แนะนำนะคะปากปาก
อ๋อเดี๋ยวมันจะปักปาก
ใช่อีพวกกินแค่ตรงนี้เหมือนกัน ไม่คุ้มปากฉีก
อ๋อ <laughs> แต่มันทิ่มปากขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนตรงเนี้ย
อ่านี่วิธีกิน
ที่มันมีไข่ตรงนี้ก็เอาข้าวเหนียว
อืม
สับยัด
ยัดมันเข้าไป
ใช่คุยมันออกมา
อ๋อต้องคุยมันออกมา
ใช่ตรงกระดอง
อืมอร่อย
อืม กัดกินได้เลยค่ะเนี่ย ใช่
อืม
มันจะมันมันอืมหอมแบบ
อืมดี อืมดีมากดีนะคุณอีฟสอนไม่งั้นฉันกินขึ้นไปทั้งตัว โอ้อืม อืมอร่อยมาก
มันจะหอมผักชีลาว
อืมอันนี้เลิศอันนี้ดี คือเอามันปูกับผักชีลาว
ใช่ก็ตัวปูเนี่ยแหละค่ะแต่แบบจะไม่มีกระดองก็ขูดเอาแต่ตัวมัน แล้วก็ตรงตัวก็จะตำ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 แล้วก็ใส่พวกเครื่องหอมเครื่องหอมอีสานก็จะมีแบบตะไคร้นะคะหอมแดงพริก
อืม อ๋อ อืม
อันนี้เพิ่มผักชีลาวเข้าไป
อืมหอมเลยอ่ะไม่คาวเลยอ่ะนี่คือกินไม่หยุดเลยนะเนี่ยคือแบบอร่อยมากอืม
จอยเวอร์
อร่อยมากอร่อยมากชอบกินอาหารอีสานก็ love love เลย
ค่ะ
อาหารอีสานแบบแท้ๆดั้งเดิมถึงรสถึงเครื่องนะคะต้องมาที่ร้านซาวนี่เลยอร่อยจริงๆแล้วก็มีเมนูแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นที่อื่นก็จะสามารถมาทานได้ที่นี่เช่นเดียวกันแหมงั้นสุดท้ายนี้ให้คุณอีฟฝากร้านซาวกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ขอฝากร้านซาวด้วยนะคะอยู่ตรงเอกมัยสิบแยกหกแต่เข้ามาลึกหน่อยเปิด จี พี เอส มาประกบมาจะดีกว่าสามารถทะลุเข้าตรงปรีดียี่สิบห้าได้ด้วยอยู่ติดกันกับคาเฟ่ปรีดีค่ะเข้าได้สองทางเปิดทุกวันเลย สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มค่ะแต่ last order สามทุ่มครึ่ง
วันนี้ต้องขอบคุณคุณอีฟมากเลยนะคะต้องมาจัดอีกแน่นอนคุณผู้ชมเพราะนี่เป็นอาหารอีสานที่แบบตราตรึงที่สุดตั้งแต่แหวนเคยทานมาในกรุงเทพเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้วนะคะสามารถพบกันใหม่ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้แหวนและคุณอีฟต้องขอลาคุณผู้ชมไปทานต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ดีดังตึก
Amarin ทีวี.